สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับผม อยู่กับผมครับ จ๊อดรถไถซิ่งครับ โอ้ วันนี้พามาดูอิเซกิลงเล่นข้าวหนักหน่อย พี่น้องมาดูมาชมครับ โอ้ อิเซกิยอมรับเลยครับนี่ว่าฟางละเอียดมากเลยอะ <laughs> ตีฟางไม่ค่อยละเอียดอะ แต่ก็ไม่รู้นะเป็นเพราะรถใหม่หรือเปล่านะ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฟางนี่แบบเละตุ้มเป๊ะเลย มาไถครับ มาไถ ไปทานนาปรัง หว่านไถไม่ได้ครับ เหนียว ว่าจะรอสูบน้ำใส่ก่อน ไม่ไหว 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 เหนียวมากเลย เลยแวะดูอิเซกิหน่อย อุ้มไกลนะครับงานนี้ แต่เกี่ยวดีมากเลยนะอิเซกิ มันก็ไม่ได้ว่าจะเกินคูโบต้าเท่าไหร่นะ ตัวเฟิร์สเดียวเกี่ยวดีคูโบต้าไปมั้ง โอ้ ตีฟางยอมรับครับ ละเอียดยิบเลยไหม เนี่ยตอนรถผม ตอนรถคูโบต้าอันเก่าผมที่ว่า 60 ที่วันคันแรกที่ผมซื้อมานะครับ ผมไว้ใส่วงเดือนครบทุกตัวเนาะ อู้ แบบนี้เลยครับนี่ เละอย่างนี้เลย แต่แถวบ้านผมเขาเริ่มทำตุ้นนงตุ้นนิ่มแล้วว่ามันกินน้ำมัน รถเดิม ผมก็จะเกี่ยววันนี้นะครับ ไม่รู้เอกชัยหรือว่าโลนเกี่ยวไม่รู้นะครับ โอ้ กินเต็มหน้าเลยครับเนี่ย ไม่มีติดคอนะ อิเซกิ เครื่องอีซูเนาะ ทางนู้นก็ 95 ครับ ทางนู้น น่าจะเกี่ยวของใครก็ไม่รู้ เราดันเขาล้มนิ่มๆ เลย เพราะว่าเรารถใหญ่ไม่ไหวนะครับ เลยจัดรถเล็กเลยครับ รถใหญ่เขาว่าคิวยาว ผมว่าจะเกี่ยวรถใหญ่วันนี้นะครับนี่ ก็ไม่มีพันออเกอร์เลยครับเนี่ย เสียงเงียบกว่าคูโบต้าเยอะเลย แต่มันปากมันเล็กไปหน่อยหนึ่งครับอิเซกิ มีโหลดมีโหลดกิโลครับมีโหลด มีโหลดเล็กน้อย เนี่ยเล่นทั้งวันนะครับเผื่อไม่เสร็จนะครับเผื่อ ไม่รู้มีเทอร์โบหรือเปล่าน่าจะมีครับเทอร์โบรถเกียวต้องมีเทอร์โบนะไม่มีไม่ไหวครับ HD 80โอ้80เลย จะชักใบมีดอยู่ฝั่งซ้ายครับ สุดจัดเลย เสียงโหดมากเลย แท็กก็พอกับ 70 เลยว่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ รถไถซิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับ